สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive ครับ วันนี้เราจะมารีวิวจากคอมพิวเตอร์รุ่นหนึ่งนะครับ นั่นก็คือสิ่งนี้ นี่คือ Lenovo Yoga Pro เจ็ด ใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งมีราคาที่ ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มาดูกันว่าคอมพิวเตอร์ตัวนี้นะครับ กับขุมพลัง AMD Ryzen AI เก้า นั้นจะเด่นแค่ไหนพร้อมแล้วรับชมได้เลยครับ เรามาเริ่มต้นกับรูปลักษณ์ดีไซน์กันนะครับสำหรับ Lenovo Yoga Pro เจ็ด นะครับ ก็จะมาพร้อมกับรูปร่างหน้าตาแบบนี้ โดยมีจุดเด่นก็คือโลโก้ Lenovo อยู่ตำแหน่งตรงนี้นั่นเองครับ ตัวผิวสัมผัสเป็นแบบอลูมิเนียม แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าถ้าเก็บไม่ดีระวังจะเป็นรอยได้ง่ายเช่นเดียวกันนะครับ รอบตัวเครื่องนะครับ ขอเริ่มจากทางด้านขวากันก่อนนะครับ จะมีปุ่มนะครับสำหรับปิดกล้อง จะมีปุ่ม power นะครับ ช่องเสียบหูฟัง ยู เอส บี Type A นะครับ ซึ่งสามารถที่จะใช้อุปกรณ์ได้ อีกฝั่งนะครับก็จะมี ยู เอส บี Type C สอง ช่องกับ เอช ดี เอ็ม ไอ ครับ ด้านใต้นะครับก็จะมีนี่ครับเป็นลำโพงมาให้ สอง จุดนะครับ ซึ่งรองรับกับ Dolby Atmos ด้วยนะครับ แล้วก็เป็น Dolby Vision ด้วย ตัวของมันก็จะรองรับเกี่ยวกับ Lenovo X Power ด้วยเช่นเดียวกันครับ นอกจากนี้ยังมีช่องระบายอากาศนะครับ เป็นพัดลม สอง ช่องอยู่ข้างบนนี้ครับ ฝั่งตรงข้ามของคุณนะครับที่หันมาหาเครื่องนั้นก็จะเป็นตัวบานพับ อันนี้ต้องบอกไปก่อนนะครับว่าเครื่องนี้แม้ว่าจะใช้ชื่อโยกาแต่มันไม่สามารถที่จะพับเป็นแบบหมุนได้นะครับ เพราะนี่คือ Yoga Pro นั่นเองครับ แต่ว่ามันยังมีความสามารถในการกาง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาอยู่ครับ และมาถึงด้านหน้านะครับ ซึ่งเวลาเรากางก็คือเราสามารถผลักเจ้าตรงนี้นะครับ ขึ้นแล้วก็กางเปิดได้เลยครับ
สำหรับวิธีการเปิดเครื่องนะครับของ Lenovo Yoga Pro เจ็ด นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ พอเปิดเสร็จปุ๊บ มันจะมีตัวของอินฟราเรดเพื่อจะสแกนให้เปิดตัวของล็อกอินอย่างนี้นั่นเองครับ หน้าจอนะครับของ Lenovo ตัวนี้นะครับ ก็จะมีขนาดที่ สิบ <coughs> ขนาดประมาณ สิบสี่จุดห้า นิ้วนะครับ แล้วก็ความละเอียดค่อนข้างสูง ที่สำคัญครับ เป็นแบบเทคโนโลยี Pure Sight หมายความว่าอะไร หมายความว่าหน้าจอนั้นจะมีความใสออกมากๆนะครับ ในเรื่องของการแสดงผลนั่นเองครับ พร้อมกับเว็บแคมที่สามารถจะสั่งเปิดปิดนะครับ แบบนี้ได้นะครับ จากด้านข้าง แต่ว่าจะไม่มีม่านนะครับ ทางด้านบน แต่ว่าเวลาที่ซอฟต์แวร์อื่นๆทำงานก็จะไม่สามารถทำงานได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับคุณภาพเสียงกันดีกว่าครับว่ามันจะเป็นอย่างไร
ในส่วนของ Keyboard นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบปกติของ Notebook ทั่วไปเลยนะครับ แป้นพิมพ์นั้นเรียกว่ามีแรงกดที่เรียกว่าดีนะครับทำให้ในเรื่องของการตอบสนองนะถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็พิมพ์ได้ง่าย นอกจากนี้ Touchpad จะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญลำโพงตัวนี้มี สอง จุดด้วยกันนะครับ อย่างน้อยก็จะมีการบอกว่า ตัวนี้นะครับใช้หน้าจอแบบ Pure Sight Pro Pure Sight Pro ก็คือจะได้ความใสเพิ่มขึ้นนั่นเองครับ สำหรับในเรื่องของฟีเจอร์นะครับ มาพร้อมกับ Windows สิบเอ็ด เช่นเคย แล้วก็จะมี Lenovo Vantage ก็คือตัวนี้นะครับ ซึ่ง Lenovo Vantage นั้นก็จะสามารถที่ดูแลตัวเครื่องได้ตั้งแต่ดูแลแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ดู warranty รวมถึงในเรื่องของการตั้งค่าต่างๆนะครับ เรื่อง Setting โหมดการใช้งานนะครับ หน้าจอว่าจะเอาแบบไหนนะครับ เพื่อทำให้เกิดการถนอมดวงตามากที่สุดนะครับ แล้วก็สามารถตั้งค่าสีให้ตรงตามมาตรฐานได้เลยนะครับ ตามนี้เลยนะฮะ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ ก็ยังสามารถที่จะมีการจัดการในเรื่องของตัวการประหยัดพลังงาน แล้วก็ กล้อง นอกจากนี้นะครับ ก็ยังมีเกี่ยวกับเรื่องของ network นะครับ ดูว่าความปลอดภัยเป็นอย่างไรนะครับ เนี่ยสามารถดูได้หมด แล้วก็นอกจากนี้ยังต่อเชื่อมกับเรื่องของ widget นะครับ แล้วก็สามารถ cleaner ของแรมในเครื่องได้ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเช็คอัปเดตนะครับ My Software ว่ามีซอฟต์แวร์อะไรในเครื่องดูแลเรื่องความปลอดภัย แล้วก็ที่สำคัญคือมีระบบชื่อว่า Smart Performance ซึ่งสามารถจะกำหนดว่าตัวเครื่องนั้นเป็นอย่างไร แต่ว่าบริการนี้จะเสียรายเดือนนะครับ อยู่ที่ประมาณ หกร้อยห้าสิบสี่ บาทต่อปีนะครับ อันนี้ไม่ใช่ต่อเดือน ต่อปี ก็ถือว่าสำหรับคนที่ กลัวว่าเอ้ย Windows มันช้าอะไรเงี้ยครับ ก็สามารถที่จะซื้อบริการนี้ได้นะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มอยู่เหมือนกันครับ นอกนั้นก็จะเป็นในเรื่องของการปรับระบบ Dolby Atmos ซึ่งสามารถจะปรับได้จากทางซอฟต์แวร์ของตัวนี้ หรือจะปรับทางด้านของซอฟต์แวร์ Dolby ที่มีดาวน์โหลดมาให้อยู่แล้วในเครื่องครับ
ทางด้านของขุมพลังนะครับก็จะเป็นตัวนี้ครับ AMD Ryzen AI เก้า นะครับ สามหกห้า รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ มีขนาดแค่ สี่ นาโนเมตรเท่านั้นนะครับ แล้วก็เป็นตัวนี้เป็นตัวแรง มี P-Core ทั้งหมด สี่ แกน แล้วก็ E-Core ทั้งหมด หก แกนนะครับ มาพร้อมกับ แอล พี ดี อาร์ ห้า นะครับ สามสิบสอง กิกะไบต์ แล้วก็ความจำภายในนะครับ หนึ่ง เทราไบต์ แล้วก็มีการ์ดจอเป็นการ์ดจอ on board นะครับ ก็คือ Radeon แปดแปดศูนย์ เอ็ม นะครับ ก็เรียกว่าการ์ดจอตัวนี้มีภายในอยู่ สี่ กิกนะครับ ก็เรียกว่าแรงพอตัวอยู่เหมือนกันครับ ส่วนในด้าน Benchmark นะครับ หลังจากที่เมื่อกี้นี้เราได้ดูไปนะครับ ก็ว่าเรารันตัวของ ทรี ดี Mark ไว้ แต่ว่าในส่วนของ พี ซี Mark เราก็รันเช่นเดียวกันนะครับ ทำได้ที่ ห้าพันสองร้อยแปดสิบ คะแนน ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวนี้ครับ ตัวของ ทรี ดี Mark นะครับ ทรี ดี Mark อาจจะไม่ได้สูงมากมายนักนะครับ แต่ว่าต้องบอกไว้เลยนะครับว่าคะแนน ซี พี ยู นั้นค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าในเรื่องของการเล่นเกม ถ้าเราไม่เสียบปลั๊กอันนี้อาจจะบอกว่า มันก็จะมีปัญหานิดหน่อยได้นะครับ แล้วก็แน่นอนครับ เอส เอส ดี ก็จะได้อยู่ประมาณแบบนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับในเรื่องของเวลาที่เราต้องมาตัดต่อวิดีโอนะครับ แล้วก็ render กันว่าตัวนี้นั้นเป็นอย่างไรนะครับ แต่เขาบอกว่าการทำงานของระบบ เอ ไอ ผมคิดว่าทำได้ดีนะครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะใช้ตัวของ Adobe Sensei ในการทำงานนั้นถือว่า ตอบสนองได้ค่อนข้างรวดเร็วทันใจสำหรับคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ อันนี้นะครับก็จะเป็น benchmark ตัวแถมนะครับ ก็เรียกได้ว่าคะแนนที่ออกมานั้นน่ะถือว่าเซอร์ไพรส์นะครับ เพราะว่ามันสูงพอสมควรแต่ว่า จะบอกนะว่าเราปรับเป็น low นะครับ ตัวเครื่องนี้ก็คือยังไม่ได้มีการตั้งค่าอะไรเลยนะครับ ก็จะเป็นการตั้งค่าจากตัวเครื่องปกตินะครับ ก็พบว่า memory ของวิดีโอนะครับ ก็ยังเหลืออยู่นะครับ System ก็ยังเหลือถ้าปรับตัวนี้ให้ดีนะครับ แต่ถ้าปรับให้สูงกว่านี้รับรองว่ากระตุกแน่นอนครับ เดี๋ยวลองมาดูว่าเวลาเล่นเกมจริงนั้นมันจะเป็นอย่างไร สำหรับในเรื่องของตัวประสิทธิภาพในการเล่นเกมนะครับ ในการทดลองด้วยเกม Forza Horizon ไฟว์ นะครับ ก็พบว่าเราปรับกราฟิกเพิ่มขึ้นมาเป็นระดับ medium ถือว่าทำได้ แต่ว่าถ้าปรับมากกว่านั้นอาจจะมีการกระตุกเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าตัวนี้ไม่ได้มีการ์ดจอมากมายอะไรนะ แต่ว่าพอเสียบปลั๊กแล้วเล่นนะครับ พูดเลยว่ามันก็จะขับประสิทธิภาพให้เพิ่มขึ้นมาอยู่ประมาณหนึ่ง ถ้าเป็นปลั๊กที่มีกำลังสูงนะครับ แต่ถ้าปลั๊กไม่ได้มีกำลังสูงอะไรมากมายนัก ก็อาจจะกินไฟแทนนั่นเองครับ และนอกจากนี้นะครับ เราได้ทดลองอีกรูปแบบหนึ่งนั่นก็คือ การตัดต่อวิดีโอนั่นเองครับ นั่นก็คือเราจะลองว่ามันสามารถตัดต่อได้ขนาดไหนกับวิดีโอที่เราตัดต่อเป็นคลิปปกตินะครับ อย่างเช่นความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี หกสิบ frame rate แบบนี้ แล้วก็ลองลากมา แล้วก็ลองจัดการใส่กับไฟล์ต่างๆ เป็นต้นนะครับ พบว่าในเรื่องของการ render นะครับ ก็ถือว่าใช้เวลาไม่ได้นานมากนัก ถ้าเป็นคลิปวิดีโอประมาณช่วง สิบสี่ถึงสิบห้า นาที อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าถ้าเสียบปลั๊กก็จะเร็วขึ้น แต่ถ้าคลิปวิดีโอยาวมากก็อาจจะใช้เวลามากกว่านั้น
สำหรับในเรื่องแบตเตอรี่ของ Lenovo Yoga Pro เจ็ด นะครับ ก็ต้องบอกไว้เลยนะครับว่าขนาดของมันนั้นอยู่ที่ประมาณช่วง เจ็ดสิบหก มิลลิแอมป์ hour นะครับ ตอนนี้เรามีการใช้งานไปแล้วรวมกันนะครับ หก ชั่วโมงนะครับ โดยมีการชาร์จไปแล้วแบบหนึ่งครั้งให้เต็มไปเลยนะครับ ในช่วง เก้าโมงนะครับ พบว่าตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลืออยู่ที่ เท่าไหร่ มาดูกัน ห้าสิบสี่ นะครับแล้วก็ถ้าไม่มีการใช้งานอะไรเลยเนี่ย มันจะลากได้อีกประมาณ สาม ชั่วโมง สี่สิบห้า นาที ซึ่งเป็นการเคลมที่ตรงกันระหว่างตัวแอปพลิเคชันและตัว Windows นะครับ โดยมีการใช้งานพวกเกี่ยวกับ Render View เป็นหนึ่งครั้งนะครับ มี On Screen Time อยู่ในช่วงประมาณ เกือบชั่วโมงหนึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าสมมติว่าเป็นคนที่ใช้งานหนักเนี่ย อาจจะต้องมีการพกสายชาร์จนิดนึง แต่ถ้าสมมติเป็นคนที่ใช้งานเบาๆอะไรเงี้ยครับ ก็สามารถที่จะเลือก power mode เป็นแบบ saving นะครับ ซึ่งจะทำให้การใช้งานนั้นอยู่ได้นานมากยิ่งขึ้น โดยสามารถจะใช้งานได้นานสุดๆอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ ชั่วโมงได้อย่างสบายๆเลยครับ จากคร่าวๆนะครับ ก็จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ โอ้โห น่าจะเกิน หกสิบห้า แน่นอนครับ เพราะน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าในเรื่องของการทดลองในการชาร์จ เราจะใช้อีกอะแดปเตอร์หนึ่งที่มีความใกล้เคียงกันนะครับ จะเป็นตัวไหนนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันครับ
เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาทดลองในการเสียบชาร์จ Lenovo Yoga Pro เจ็ด นะครับ ตัวนี้มาดูกันว่ามันจะได้กำลังเท่าไหร่นะครับ ตึ๊ด อ่า ตอนนี้เสียบไปแล้วนะครับ มันขึ้นกำลังนะครับอยู่ที่ เก้าสิบแปดจุดหนึ่ง วัตต์นะครับ แล้ว สองตัวที่เหลือนะครับ ก็คือสายนั้นขึ้นกำลังสูงสุด หนึ่งร้อย เลยนะครับ แล้วก็ตัวของ Power C ที่เป็นโวลต์มิเตอร์นะครับ ทำได้อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้า นะครับก็เรียกได้ว่ากำลังที่มันใช้งานจริงๆนะครับ อยู่ประมาณช่วง เก้าสิบ ถึง หนึ่งร้อย นะครับ โดยแล้วแต่สภาพของแบตเตอรี่ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดเครื่องกันว่าเป็นอย่างไร โดยตอนนี้นะครับ มันขึ้นมาในเรื่องของการชาร์จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นผลแบบนี้ โดยตอนนี้นะครับ มันบอกว่ามันใช้เวลาไม่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้คือยังไม่ได้ขึ้นเวลาไว้ แต่ว่าจากที่ดูอะครับว่ามันชาร์จเนี่ยประมาณแค่เวลาแป๊บเดียวเท่านั้น แต่ที่สังเกตอยู่ตอนนี้นะครับ ตอนนี้มันเวลาขึ้นแล้วอยู่ที่มัน ห้าสิบแปด นาทีในการทำให้แบตเตอรี่เต็มนะครับ ก็พอเทียบกับขนาดของแบตเตอรี่แล้วถือว่าทำได้ค่อนข้างรวดเร็ว ทั้งนี้ต้องบอกไว้ก่อนครับว่าถ้าเอาที่ชาร์จที่แรงน้อยกว่านี้ไปชาร์จนะครับ มันก็จะมีปัญหานะครับ เป็นเครื่องหมายอันตรายเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน แต่ว่ามันก็ยังเข้าอยู่แค่มันจะใช้เวลานานเท่านั้นครับ แล้วพอปล่อยไว้สักพักหนึ่ง แล้วเครื่องไม่ได้ใช้งานจริง แบตเตอรี่ของมันนะครับ ก็จะชาร์จเต็มภายในเวลา สี่สิบสอง นาที ถือว่าค่อนข้างไวครับ อย่างกรณีนี้นะครับ เราเอาที่ชาร์จที่เชื่อมกับหลายๆอุปกรณ์รวมกันนะครับ ตอนนี้มันจะขึ้นในลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ เท่ากับว่าถ้าเราเสียบ power bank เมื่อกี้เนี้ย มันจะให้ผลของไฟนั้นน่ะเร็วกว่านั่นเองครับ ซึ่งที่จริงนั้นตัวของที่ชาร์จที่เราใช้ตอนนี้นะครับกำลังอยู่มาช่วง ห้าสิบห้า นะครับ ก็ถือว่าไม่ได้ช้านะครับ และก็ที่สำคัญครับ ตอนนี้คือเราปิดเครื่องนะครับ เพื่อให้เครื่องนั้นสามารถชาร์จไฟได้อย่างปลอดภัย สังเกตก็คือถ้าสมมุติว่าเวลาเราชาร์จไฟเต็มแล้วน่ะ ตัวไฟตรงนี้จะเป็นสีขาวนะครับ
ไปแล้วนะครับสำหรับ Lenovo Yoga Pro เจ็ด นะครับ ซึ่งเป็น เอ เอ็ม ดี นะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท นี่คืออีกตัวอย่างหนึ่งที่เรียกได้ว่าบางเบาแต่ประสิทธิภาพแรงนะครับ เพราะว่านี่คือคอมพิวเตอร์ในระดับ Workstation ที่มีน้ำหนัก หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม แล้วก็ยังมีระบบเสียงที่ค่อนข้างเด่นและคมชัดมากๆนะครับ กับระบบ Dolby แล้วก็ลำโพงทั้งหมดรวมเป็น หก ตัวนะครับ กับราคาเท่านี้ผมคิดว่าถ้าคนที่ต้องการน้ำหนักเบา แล้วก็เล่นเกมได้โดยที่ไม่ดูหน้าตาเป็น gaming เกินไปนี่คือคำตอบที่ดีนะครับ แต่ว่าถ้าคนที่อยากได้ gaming เพราะว่าระบบระบายความร้อนที่ดีกว่า อาจจะต้องไปเลือกตัวเลือกอื่นที่ราคาสูงกว่านี้นะครับ แล้วก็ Lenovo นั้นก็ยังมีเรื่องของประกัน แล้วก็รวมถึง service ต่างๆที่เรียกว่าค่อนข้างน่าสนใจ และรวมถึง เอ เอ็ม ดี ด้วยที่มีขุมพลังที่เรียกว่าเด็ดแบบนี้ให้เลือกในหลายๆรูปแบบ นี่คืออีกตัวอย่างหนึ่งที่สำหรับคนที่ต้องการความแรงขั้นสุด แต่ว่าไม่อยากได้แบบเกินไป ก็อาจจะได้ประมาณครึ่งแสนหนึ่งกับ Notebook แบบนี้นั่นเองครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ อย่าลืมไปเลือกกันที่ตัวแทนจำหน่ายของ Lenovo ทั่วประเทศครับสำหรับในคลิปนี้ก็จบลงเท่านี้พบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวในนั้นเราติดตามชมในช่องนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ และใน Facebook dot com slash biggliveblog ครับ